ตัวฉันสิมาเล่า ให้น้องเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ จะ <laughs> จุ สบายดีกัน สบายดีป้าลุงสบายดีคุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เอ้ยสบายดีเด้อ
อะ
สบายดี
นี่ก็
สบายดียามค่ำๆ
เออ
หากะอาบน้ำแล้ว
ฮะ
หากะอาบน้ำแล้
อันไหน
ว เอามาแต่อัน
ให้สองพัน
ดองบอแป๊บพี่น้องเอาบ่แม่น
สามร้อย
แม่น <laughs> มาแต่ซอยเวียกบอแป๊บดองบอแป๊บ
เออ
อืม
เออแล้วเลยได
อื มเบิ่ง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 
เออ เอาบัตรเติมเงิน
บักหาบัก ดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึงตะดึงดึงดึงตะดึงดึง เบิ่งขี้ตานี่ขี้หูขี้ตานี่
เติมเงินมาเด้อ เอาสองบัตรเด้อ
ขี้หูขี้ตา ดึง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  เป็นขี้ตาผุอีกแล้วค่ะนี่เบิ่งเบิ่ง เป็นขี้ตาผุอีกแล้วนี่ ลอยระวังรถเด้อลูกเด้อรถมาให้ไวได้ให้ เอออันนี้เอ้ย มาหยอกมาห้ำแน่ มาห้ำอยู่นี่ ลิงเอ้ย ลิงลิง มาหยอกมักลายเด้อลิงลิงเอ้ย ลิงลิงเอ้ย ลิงลิงเอ้ย ลิงเอ้ยลิง ลิงเอ้ยลิง ลิงเอ้ย เอ้ยลิงลิงเอ้ย เอ้ยลิงลิงเอ้ย เอ้ยลิงลิงเอ้ย
เดี๋ยวไปคลิปิ
เอ้ยลิงล ง ลิงเอ้ยไปเล่นยังข้างทางน่ะมาแม่มาแม่มาแม่
รถใหญ่มาเลย
มันมืดมันค่ำเลยลูกมาไว้ จังนั้นมันกอกันกับกระตากับเขาโหลดน่ะมันกอกันเด้อนะ มันกอกันเด้อไอ้ลิงเอ้ยมาเล่นน้ำมังฮัมพี่นะ <laughs> อีแม่บ่อยู่น้ำครึ่งมื้อ อีแม่ไปเวียก ได้คู่หักแล้วพี่น้องเอ้ยได้คู่หักไปส่งซองเลยเด้อนี่ นี่คู่หัก <laughs> ได้คู่หักไปส่งซองแล้วไปส่งซองกับบักหลาไปบ่ไปส่งซองบ่ ดองดอง เดือนเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่แบบมานดองมานงานแฮง เดือนที่มานดองมานงานและเป็นเดือนที่เสียเงิน หลาย กลับมา แม่ลิงกลับมาแต่ซอยเวียกเนาะกลับมาได้ซองอีกแล้ว <laughs> กลับมาได้ซองอีกแล้วว้ายว่าชีวิตซองมื้ออื่นมันกลับมาว่าเห็นซองอีกแล้วอ้าว ได้ไปซองอีกแล้ว ดึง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  ปอก ปอก ดึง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  ดึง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 โอ้ยไปสิอยากให้โยมเนาะได้เมื่อยแล้ววะ ดึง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 มากแนวบ่มาก เฮ้ย กิ๊กจะกิ๊กจะไอ้ลิงเนี่ยกิ๊กจะ กิ๊กจะ ลิงลิงกิ๊กจะ ลิงกิ๊กจะดู ลิงกิ๊กจะ กิ๊กจะ กิ๊กจะกิ๊กจะ กิ๊กจะ อืมไปจับหัวหอมมาล้างมือยังบ่หลอน ซอยหอม แกหอม ดึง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  บ่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องเอ้ย ตื่นมาค่ำมาอยู่นั่นนี่แหละ น่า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 บ่ได้เว้าให้ดอกบ่ได้เว้าให้บังห้ามดอก กินยังกินยังกินนมหรือกินข้าวบอกมา เออ กินนมหรือกินข้าว กินนมแต่เฮิงแล้วแม่ แน่หิวนมจ้ะ กินข้าวปะ กินข้าวปะ กินยังก็ได้ตอนนี้หิวแห้ง <laughs> กินยังก็ได้หิวแห้ง ปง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 ปอกโป่งอะ ตกปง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 เลย ตกปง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  แซ่บป่ะ แหม แซ่บบ่ มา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  อ่ะยำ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  ยำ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  ยำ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 แซ่บเด้อ่ะตบมือเก่งๆกันตบมือเก่งๆนี่นี่นี่อ่ะตบเก่ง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 ตบมือเก่ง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  เก่ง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  ตบมือเก่ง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  ฮะ นั่น อืม เฮ้ย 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 อืม เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไป กินข้าว ขวาเขาใส่ไข่ให้ตะเวน ไว้ ฮัลโหล มื้ออื่นกินยังลูก กินข้าวต้มบ่ ต้มใส่หมูใส่ไก่บ่ ต้มใส่หมูใส่ไก่ใส่ไข่บ่ลูก เปลี่ยนอยู่จังสิแหละ ต้มใส่หมูใส่ไก่ใส่ไข่อย่างสิแหละเนาะ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล กินบ่ไก่ไข่ รถไผ
แม่ลัดโลดเขาเด้อ
รถมาเด้อรถไผอันนี้รถมาเอาหมูบ่
ไปมีแต่หมักโม
มาขายบักโมบ่
กินข้าวอะไร
อืมมันเขาขัวไข่
ป้อนขัวไข่บ่
อืม
เออป้อนมากิน
ป้อน
มันคือเป็นนัวเนี่ย
ผัดข้าวใส่ไข่
เงี่ยงไปหมดอันนี้ เจ็บอันนี้มันจะจ่าย
ปลาดงบ่ ปลาดงบ่จังอันน่ะ เจ็บ คันมันขุ่นแล้วบ่ได้เป็นตาเอากินได้
น่ะเรามาให้วันที่ข้าวที่หมวกนี่ที่ที่งาน พวกแม่แหละอันนี้
ร้อยเศร้าตัวอันไทยนะ
ไพ่บ่
อืม
เอา ได้เงินไปกินดอกพ่อ
โอ้เนาะ หลายดอกหลายแท้ บ่ พ่อแม่กูคือนั่นจะเลยแท้ บ่ ว่าเป็นเศรษฐีปลอมตัวมา โอ้ย ไปเบิ่งนางเบิ่งนางไป เบิ่งนางไป มาแต่หน้าบ่บ่เฒ่าคือคำแหละ <laughs> เออ <laughs> ในห้างมาบ่ โอ้ยหุ่นเด้อ หุ่นมันเด้หุ่นมันเด้หุ่นมันเด้ คันแขวเด้ คันแขวมันเด้ คันแขวมันเด้หึนมันเด้ ยิกมันเด้ คันแขวกบเถาอีแม่เด้ กบเถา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  กบเถากบเถากบเถาเฮ้ยเฮ้ยปะปะปะหามน้ำปะคำละ น้ำน้ำปะลูกปะ อาบน้ำนอนปะ ว่าเรื่องนอน ว่าเรื่องนอนแล้วบ่เอา ปะปะหาพ่อใหญ่พ่อใหญ่ ว้ายพ่อใหญ่ถ่ายอยู่ผู้ไปอาบน้ำปะอาบน้ำให้พ่อใหญ่อุ้มปะ พ่อตู้เอ้ย เอาบักฮัมในเด้อแม่ตู้เอ้ย อืมพ่อตู้เอ้ย เอาบักฮัมในเด้อ พ่อตู้ บักฮัมอาบน้ำก็เด้อ อุ้มในเด้อ อุ้มบักลาในเด้อ น้ำลายเฮ้ย น้ำลาย น้ำลายติดมายืดยืด เป็นอะไรกระแพงเป็นอะไรกระแพงบักหลานี่แพง อีแม่แพง ก้อนคำอีแม่นี่แพง แพง เอ้ย เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้วตายเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้ว น้ำลายนี่เฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอีกแล้วน้ำลายเจ้านี่ย่านเด้ ย่านเด้น้ำลายนี่ ย่านน้ำลายเจ้าเด้ ย่านน้ำลายเจ้าเด้ย่านเด้ย่านเด้ ปึ้ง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  ปามน้ำไป ข้ามแล้วไป อาบน้ำยังอยู่น้ำตู้ไป เดี๋ยวตู้มาแล้ว ตู้เอ้ยเอามึงห้ามเลยเด้อ มานี่ก็ขอลาเด้อปะลุงเอ้ยไปอาบน้ำให้ลูกชายสักก่อนพู น้ำลายเต็ม น้ำน้ำลายเต็มอยู่ไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดีบาย